วันนี้ได้มาโรงพยาบาลก็เลยถือโอกาส เจาะเลือดเสร็จแล้วก็เลยนิมนต์พระมาฉันอาหาร ตามใจปรารถนาของท่าน วันนี้เลี้ยงเต็มที่พิเศษ ถ้าไม่ ท่านไม่ฉันไม่อิ่มก็ยังไม่ให้เลิกนะนี่ก็คือวันนี้ต้องฉันให้อิ่ม ก็ให้ท่านเลือกตามภาษาของท่านที่ท่านจะจัดฉันอะไรก็คือเลี้ยงต้องให้ท่านเลือกเอาเอง นะสาธุขอให้เจริญเจริญเจริญนะ ใคร ได้เข้ามาดูก็สาธุบุญกุศลนี้ก็แผ่ให้ทุกคนนะ ด้วยเจตนาที่มีความบริสุทธิ์เพื่อจะบำรุงพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ท่านก็ฝึกฝนสมาธิมาเช้ากลางวันเย็นก็เกิดความ อ่อนเพลียก็ต้องมาบำรุงด้วย การฉันอาหาร เพื่อจะได้ ไม่ต้องมาหิว ในภายหลัง ขอ กล่าวไว้เพียงแค่นี้สาธุ